ต้องบอกเลยว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้ อุตสาหกรรมการพัฒนาเกมของประเทศไทยนั้น ถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากเลยครับ มีเกมมากมายจากทางผู้พัฒนาไทยวางขายบนร้านค้า Steam กันอยู่ตลอด แถมยังได้รับคำวิจารณ์ที่ดีหลากหลายเกมเลย สามารถสร้างชื่อให้กับประเทศเราสู่สายตาชาวโลกได้ และล่าสุดนะครับมันก็ได้มีเกมสัญชาติไทยอีกหนึ่งเกม ออกมาให้เราเล่นกันแล้วครับ นั่นก็คือเกมอย่าง Cyjin The Cyborg Ninja เกมจากทางผู้พัฒนาอย่างไอยาเกม โดยตัวเกมเป็นเกมแนวแอคชั่น platformer side-scroller ในธีมไซไฟ cyberpunk ซึ่งจากคำอธิบายเกมนี้นะครับทางผู้พัฒนาได้กล่าวว่า ตัวเกมนี้จะต้องใช้ทักษะในการเล่นที่แม่นยำและรวดเร็ว และใช้การบังคับเพียงแค่เมาส์ตัวเดียว ซึ่งทางเรา G-Content ก็ได้เข้าไปลองเล่นเกมนี้มาแล้วครับ แล้วก็จะมาพูดให้ฟังว่าตัวเกม Cyjin The Cyborg Ninja เนี่ยมีระบบอะไรน่าสนใจมาก บอกเลยว่านี่คือหนึ่งในเกมสไตล์หัวร้อนที่คุณจะต้องจับตามองเลย และก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเค ไปชมกันเลย เริ่มจากเนื้อเรื่องของเกม Cyjin The Cyborg Ninja เนี่ย จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ โดยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กนามว่า Cyjin ที่ได้ต่อสู้และพ่ายแพ้ให้กับโชกุนจนต้องตกปราสาทลงมา และเราเนี่ยครับก็จะต้องไต่ระดับขึ้นไป จัดการศัตรูของเราให้ได้ โดยด้านกราฟิกของเกมนะครับตัวเกมก็จะเป็นเกมแนว ทู ดี บรรยากาศให้ชวนนึกถึงเกมเรโทรสมัยก่อน อย่างพวกเกม Rockman หรือว่า Contra ส่วน artwork ของเกมเนี่ยครับก็จะมีความเป็น cyberpunk โลก dystopia มีความเท่ๆหน่อย นอกจากนี้sound ประกอบนะครับก็จะมีความเป็นแนว retrowave เพลงอิเล็กทรอนิกส์สมัยเครื่องเกม สิบหก บิตที่เราคุ้นเคย มีความรู้สึกคิดถึงยุคประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งส่วนตัวค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าเพลงแนวนี้ค่อนข้างหาฟังได้ยากแล้ว และส่วนที่สำคัญที่สุดของเกมนี้นะครับก็จะอยู่ที่ gameplay ที่ทางผู้พัฒนานะครับดีไซน์ออกมาให้มันดูชวนหัวร้อน ไม่แพ้กับเกมสไตล์ Dark Souls หรือว่าเกม Cuphead เลย โดย gameplay หลักๆนะครับก็คือเราจะต้องบังคับตัวละคร Cyjin dash พุ่งไปพุ่งมาเกาะตามกำแพงต่างๆ ด้วยเมาส์ตัวเดียวของเรา ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องฝ่าฟันนะครับก็คือศัตรูแล้วก็กับดักมากมายที่คอยขวางทางเราทุกที่ โดย feeling ในการเล่นเกมนี้นะครับจะคล้ายๆอารมณ์กับเกมอย่าง Rockman หรือถ้าจะให้พูดถึงเกมสมัยใหม่หน่อยก็คือเกมอย่าง Cuphead ที่เราจะต้องทำการกระโดดหลบห่างกระสุนที่มากมายของศัตรู และก็การโจมตีของเกมนี้นะครับก็คือการที่เรานะครับจะต้องทำการพุ่ง dash เข้าไปฟันศัตรูเพื่อทำการโจมตี ให้อารมณ์แบบฟันฉับฉับฉับศัตรูเท่ๆ และทุกอย่างนะครับบังคับโดยการใช้เมาส์เพียงตัวเดียวเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่า gameplay มันจะเข้าใจง่ายเล่นง่าย เพราะการใช้เมาส์เพียงแค่ตัวเดียว แต่ว่าอุปสรรคของเกมเนี่ยครับมันก็ชวนทำให้คุณรู้สึกหัวร้อน จนแทบจะปาเมาส์ได้เช่นกัน เพราะว่าศัตรูเองนะครับค่อนข้างมีเยอะมากๆ และศัตรูแต่ละตัวก็จะมีอาวุธเป็นของตัวเอง รวมถึงศัตรูแต่ละตัวนะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ยิ่งเล่นด่านที่สูงขึ้นศัตรูก็จะมีความสามารถที่มากขึ้น อย่างเช่นศัตรูที่สามารถยิงเลเซอร์ใส่เราได้ ศัตรูที่มีกระสุนยิงออกมา ยิงสี่แฉกก็มีบางตัว หรือศัตรูที่ต้องโจมตีจากทางด้านหลังเท่านั้น รวมถึงกับดักต่างๆเองก็ทำออกมาได้น่าสนใจ ซึ่งบางด่านของเกมมันก็จะมี puzzle เล็กๆให้เราต้องคิด หรือว่ากับดักบางอันเนี่ยมันก็จะมีมาเซอร์ไพรส์คุณตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้นทุกท่านก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเกมนี้จะโหดไปหรือเปล่า เพราะว่าตัวเราเองนะครับก็มีพลังความสามารถเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังปัดกระสุนของศัตรู หรือจะเป็นพลังดาวกระจายปาออกไปใส่ศัตรูที่อยู่ระยะไกล รวมถึงในระหว่างการเล่นนะครับตัวเกมยังมีจุดให้เรานะครับไปปลดกรงแมวหุ่นยนต์ ที่เรานะครับจะได้แต้ม skill มาอัพความสามารถเพิ่มขึ้นอย่างเช่น การเพิ่มหลอดการใช้พลังมากขึ้น หรือ passive เวลาอมตะนานขึ้นหลังจากโดนโจมตีเป็นต้น และอย่างที่บอกครับว่าตัวเกมเนี้ยเป็นเกมแนวหัวร้อน เพราะว่าศัตรูเนี่ยครับค่อนข้างเยอะ กระสุนก็มาเยอะกับดักก็มาเยอะ มันเป็นไปได้ยากมากๆครับที่คุณน่ะจะสามารถเล่นแต่ละด่านและสามารถผ่านได้ใน take เดียว ซึ่งเราอาจจะต้องตายซ้ำๆซากๆเพื่อจับจังหวะเรียนรู้การเคลื่อนไหวและก็การโจมตีของศัตรูต่างๆ บวกกับการตัดสินใจเพียงช่วงเสี้ยววิ ผ่านไปทีละ checkpoint ทีละ checkpoint ซึ่งบาง checkpoint นะครับอาจจะต้องติดกันอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็มีอะแต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่านี่แหละมันคือความสนุกของเกมแนวนี้ ความยากความหฤโหดนี่แหละครับมันคือความท้าทายที่คุณจะต้องพิชิต เพราะว่าถ้าหากว่าคุณสามารถจับทางศัตรูและผ่านมันได้สำเร็จเมื่อไหร่ คุณก็จะได้รับความสุขที่หาจากไหนไม่ได้เลย ใครที่ชอบเกมยากๆฝึกไหวพริบ นี่เป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดครับ ส่วนถ้าหากว่าใครที่เป็นมือใหม่เล่นเกมแนวยากๆนี้ไม่เก่ง คุณเองก็ยังสามารถสนุกกับมันได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้จุด checkpoint มันค่อนข้างถี่ คือเกมมันยากจริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดที่แบบจุด checkpoint น้อยมาก คือเกมนี้เนี่ยครับ ถ้าหากว่าคุณผ่านจุดยากๆสักฉากหนึ่ง ตัวเกมก็จะมี checkpoint ให้คุณได้พักหายใจอยู่ตลอดเวลา คือเกมเนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกหัวร้อนจริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกท้อแน่นอน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมนี้นะครับก็คงจะเป็นบอสและมินิบอสของเกม ที่ศัตรูพวกนี้นะครับจะมี pattern ในการต่อสู้ที่แตกต่างกัน ซึ่งในการพบเจอศัตรูแต่ละครั้งนะครับเราจะต้องจดจำ pattern การต่อสู้บวกกับการใช้สติและสมาธิไปอย่างมากเพื่อหลบหลีกการโจมตีของศัตรูเหล่านี้ เพราะว่า speed ของ gameplay นะครับของเกมนี้ค่อนข้างเร็ว เราต้องใช้สมาธิกระโดดด้วยความแม่นยำด้วยเวลาอันเสี้ยววิ แบบไม่มีเวลาให้หายใจเลย และแน่นอนครับคุณก็จะต้องตายซ้ำๆซากๆเพื่อเรียนรู้การโจมตีของบอสเหล่านั้นไปเรื่อยๆ มาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ได้เล่นนะครับ ต้องบอกตามตรงว่า Cyjin The Cyborg Ninja เป็นเกมแนว platformer ที่มีความยากเปรียบเทียบเหมือนกับเกม Cuphead ที่คุณจะต้องหลบการโจมตีของศัตรูมากมาย ส่วนการบังคับเนี่ยครับจะคล้ายๆกับเกม Getting Over It ที่มันจะต้องใช้เมาส์ในการบังคับ และคุณก็จะต้องมีความแม่นยำในการเล่นในการเกาะสิ่งต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับมันมีความหัวร้อนแน่ๆ ทั้งหัวร้อนในการต้องหลบการโจมตีที่มากมายและรวดเร็ว รวมถึงการหัวร้อนที่เราเองเนี่ยบังคับตัวละครไม่แม่นยำมากพอ มันก็จะมีความหงุดหงิดตัวเองนิดนึง แต่ก็นั่นแหละครับ นี่แหละมันคือเสน่ห์ของเกมแนวยากๆ คือสุดท้ายนะครับเกมนี้มันก็วัดด้วยฝีมือของเรา ถ้าหากว่าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ ยังไงคุณก็เล่นเกมนี้จบแน่นอน และผมเองนะครับก็รู้สึกชื่นชมนะที่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันมี gameplay ที่ค่อนข้างแปลกใหม่ เป็นเกมแนวหัวร้อนที่ไม่ได้เหมือนเกมไหนเลยอะ่ะ และมันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากด้วย Cyjin The Cyborg Ninja เนี่ยเป็นเกมที่สามารถสู้กับเกมต่างประเทศได้อย่างสบายๆเลยครับ คนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ โดยตัวเกม Cyjin The Cyborg Ninja นะครับวางจำหน่ายอยู่ในร้านค้า Steam ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งผมจะแปะลิงก์ร้านค้าเกมไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ